การเรียนที่มหาลัยปักกิ่งนะครับมีอยู่สี่กลุ่มวิชาด้วยกัน วิชาแรกเกี่ยวเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยจีนกับสหรัฐเนี่ยเกิดปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศส่งผลกระทบมากมาย ที่เราไปเรียนเนี่ยนะครับอาจารย์จะสอนให้รู้ว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นปรากฏการณ์แห่งศตวรรษเกิดขึ้นเพราะการเปลี่ยนโครงสร้างของโลกครับหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยโลกแบ่งเป็นสองค่าย ค่ายสังคมนิยมนะครับก็คือมีโซเวียตรัสเซียเป็นแกนนำกับค่ายทุนนิยมนะครับมีสหรัฐอเมริกา ปรากฏว่าในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง สหภาพโซเวียตรัสเซียล่มสลายทำให้ทุนนิยมเนี่ยครับเฟื่องฟูขึ้นมาเกิดโลกาภิวัตน์เกิดการที่สหรัฐเนี่ยเป็นมหาอำนาจเดียวนะครับ แต่ช่วงที่ผ่านมาก็เกิดปัญหาสหรัฐซบเซาจีนทะยานขึ้นมาขณะเดียวกันครับสหภาพโซเวียตรัสเซียที่แตกเป็นประเทศเล็กประเทศน้อยและกลายเป็นรัสเซียเนี่ยก็ได้ฟื้นขึ้นมากลายเป็นสามขั้วอำนาจของโลกนี่แหละครับจึงทำให้เกิดการเปลี่ยนขั้วอำนาจมากมายปรากฏการณ์ในโลกหลายๆอย่างนะครับตั้งแต่สงครามการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐก็ดีสงครามระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์ก็ดีสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนก็ดีเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนขั้วอำนาจทางการเมืองระหว่างประเทศอาจารย์ยังมองต่อไปนะครับว่าสงครามหรือปรากฏการณ์ต่างๆความวุ่นวายต่างๆเนี่ยยังไม่จบหรอกครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสงครามโลกครั้งที่สามจะเกิดหรือไม่เกิดอาจารย์มีคำตอบครับ เรื่องวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นผลจากปรากฏการณ์สงครามการค้าความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนเช่นกันครับจีนเนี่ยครับมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเรื่องนี้สำคัญมากครับเพราะการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนี้หมายถึงการ disrupt ทางธุรกิจนั่นเองเราคงจำกันได้นะครับว่าครั้งที่ผ่านมานะครับการ disrupt เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนนะครับในเรื่องของ สามจี เป็น สี่จี ระบบสมาร์ทโฟนมีความฉลาดมากขึ้นกลายเป็นธุรกิจใหม่แพลตฟอร์มใหม่มีธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้นล้างบางธุรกิจเก่าการเปลี่ยนวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนี่แหละครับจะทำให้มองเห็นอนาคตว่าจีนกำลังตั้งเป้าพัฒนาสินค้าอยู่เจ็ดกลุ่มด้วยกันครับทั้งเจ็ดกลุ่มนี้แหละครับจะเป็นสินค้าที่มีการพัฒนายกระดับขึ้นมาและแน่นอนครับจะเป็นการ disrupt ธุรกิจอีกครั้งหนึ่งนะครับในอนาคต ความสัมพันธ์เกี่ยวเรื่องเศรษฐกิจของจีนต่อเนื่องกับสหรัฐอีกเช่นกันนะครับเป็นเรื่อง dual circulation หรือวัฏจักรคู่ขนานเป็นระบบเศรษฐกิจหรือนโยบายเศรษฐกิจของจีนนะครับที่เดิมทีเนี่ยจะเน้นการส่งออกในการกระตุ้นเศรษฐกิจจะทำให้เศรษฐกิจเฟื่องฟูแต่ครั้งนี้ไม่ใช่แล้วครับเกิดขึ้นมาจากสองสาเหตุสาเหตุแรกนะครับก็สงครามการค้าแหละครับที่สหรัฐมีการคว่ำบาตรจีนห้ามจีนส่งออกสินค้าห้ามจีนนำเข้าสินค้าอีกสาเหตุหนึ่งนะครับโควิดสินค้าต่างๆของจีนนะครับส่งออกซบเซาสินค้าบริการการท่องเที่ยวนี่หายไปหมดเลยเพราะจีนจะมีการปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจนะครับเน้นการลงทุนในประเทศเน้นการจับจ่ายใช้สอยในประเทศเพื่อบรรลุเป้าหมายของจีนเนี่ยนะครับที่จะเป็นประเทศที่เป็นมหาอำนาจใหม่นะครับเป็นประเทศที่สวยงามในปี สองพันสามสิบห้า ในปี สองพัน ศูนย์ห้าศูนย์ จะครบร้อยปีการก่อตั้งประเทศจีน จีนจะนำพาประเทศให้มีการขยายตัวทางเศรษฐกิจ มีการกระจายความเจริญกระจายความเข้มแข็งอย่างไร เศรษฐกิจคู่ขนานนี้นะครับ จะอธิบายให้รับรู้ว่าจีนจะก้าวเดินอย่างไร การพัฒนาเมืองนี่เป็นในแง่ของสังคม เพราะว่าในช่วง สี่สิบ ปีที่ผ่านมาการพัฒนาของจีนนี่แหละครับทำให้เกิดปัญหาความเหลื่อมล้ำ ความเหลื่อมล้ำระหว่างมณฑลต่อมณฑล ระหว่างเมืองต่อเมือง คนเมือง คนชนบท แม้กระทั่งคนชนบทต่อคนชนบทด้วยกันเอง เพราะฉะนั้นจีนจึงต้องมีการพัฒนาใหม่นะครับ โดยมีการพัฒนาหลากหลายรูปแบบเพื่อแก้ไขปัญหานะครับ การกระจายความเจริญ การกระจายความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจ เพราะในเรื่องของการพัฒนาเมืองนะครับ ก็เป็นอีกมิติ เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่น่าสนใจว่าจีนจะแก้ไขปัญหาอย่างไร โดยเฉพาะปัญหาคนจนเมืองนะครับ ที่มีอยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ล้านคน แก้ไขปัญหาเกษตรกรนะครับ ที่มีอยู่ประมาณ ห้าร้อย คน จีนจะทำยังไง ซึ่งทั้งคนจนเมือง ทั้งเกษตรกร ห้าร้อย ล้านคนเนี่ยนะครับ จะเป็นพลังผลักดันสำคัญนะครับ ถ้าจีนทำได้ก็จะยกระดับนะครับ คุณภาพชีวิต ยกระดับเศรษฐกิจ ยกระดับสังคมให้จีนเช่นกันครับ